สวัสดีครับ เตะติดเทรนขอนำเสนอ วันนี้ถึงเวลาทีมชุดใหญ่แล้วนะครับ ยิงสดวันนี้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่ปะทะทีมชาติเกาหลีใต้ชุดใหญ่ถ่ายทอดสดผ่านทาง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก ถึงคราวชุดใหญ่ปะทะกัน ทีมชาติไทยดวลเกาหลีใต้ศึกวอลเลย์บอลออลสตาร์ซูเปอร์แมตช์ สองพันยี่สิบห้า ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับภายใต้การทัพของโค้ชออสกิติพงศ์ราชตะเกียงไกรพบออลสตาร์เกาหลีใต้ชุดใหญ่ในศึกออลสตาร์ซูเปอร์แมตช์ สองพันยี่สิบห้า ณ ฮาวางซองสปอร์ตทาวน์ประเทศเกาหลีใต้วันที่ ยี่สิบ เมษายน หรือว่าวันนี้นะครับเวลา สิบหกนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยถ่ายทอดสดผ่านทาง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก การแข่งขันครั้งนี้นะครับเป็นการเตรียมความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์สำคัญในปีนี้แฟนวอลเลย์บอลสามารถติดตามและส่งกำลังใจให้กับทีมชาติไทยในการแข่งขันครั้งนี้ห้ามพลาดเลยครับสำหรับทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่อยู่ในกำมือของโค้ชออสกิติพงศ์รัชตะเกียงไกรเรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับ ความรู้สึกแฟนบอลเวียดนามหลังเห็นวิธีการเล่นทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยยังสตาร์บุกโค่นเกาหลีใต้ควันหลงหลังทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับยังสตาร์ภายใต้การทัพของโค้ชออสกิติพงศ์รัชตะเกียงไกรประเดิมนัดแรกทางการบุกโค่นเอาชนะเจ้าภาพเกาหลีใต้ไปอย่างสุดเดือด สามต่อหนึ่ง เซตในศึกวอลเลย์บอลออลสตาร์ซูเปอร์แมตช์ สองพันยี่สิบห้า ฮวางซองสปอร์ตทาวน์ประเทศเกาหลีใต้เรามาฟังความรู้สึกของแฟนบอลเวียดนามกันดีกว่านะครับหลังเห็นวิธีการเล่นทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยยังสตาร์บุกโค่นเกาหลีใต้เริ่มต้นที่คอมเมนต์แรกกันเลยทีมเยาวชนไทยแข็งแกร่งมากเล่นกันอย่างมีระบบจริงๆคอมเมนต์ที่สองพวกเราจำเป็นต้องเรียนรู้แนวทางการฝึกซ้อมนักกีฬาของไทยคอมเมนต์ที่สามเกาหลีใต้แพ้ให้กับไทยไม่ใช่เรื่องน่าอายพวกเขาอยู่ในระดับที่เหนือกว่าคอมเมนต์ที่สี่เวียดนามต้องพัฒนาทักษะและสมรรถนะร่างกายยากอยากไล่ไทยทันคอมเมนต์ที่ห้าฉันขอพูดตามตรงเกาหลีใต้ระดับยังห่างชั้นทีมไทยแข็งแกร่งกว่าชัดเจนคอมเมนต์ที่หกสาวไทยเคลื่อนไหวคล่องตัวมากและมีปฏิกิริยาตอบสนองที่ไวคอมเมนต์ที่เจ็ดเราควรให้ความสำคัญกับการพัฒนาเยาวชนเหมือนไทยคอมเมนต์ที่แปดโค้ชของไทยเก่งมากจริงๆคอมเมนต์ที่เก้าผู้เล่นดาวรุ่งทีมไทยเล่นไม่ต่างจากชุดใหญ่เลยคอมเมนต์ที่สิบไทยกำลังทิ้งห่างเราในเรื่องระดับฝีมือและแท็กติกคอมเมนต์ที่สิบเอ็ดฉันประทับใจมากกับแนวทางการสร้างทีมเยาวชนของไทยคอมเมนต์ที่สิบสองถ้าเวียดนามไม่เปลี่ยนแปลงช่องว่างก็จะยิ่งกว้างขึ้นเรื่อยๆคอมเมนต์ที่สิบสามลูกเสิร์ฟของเกาหลีใต้แรงก็จริงแต่ไทยยังรับมือได้ดีคอมเมนต์ที่สิบสี่ดูแมตช์นี้แล้วเห็นถึงความเป็นมืออาชีพของไทยอย่างชัดเจนและคอมเมนต์สุดท้ายฉันหวังว่าสักวันหนึ่งเราจะสามารถเอาชนะไทยได้และนี่ก็เป็นความรู้สึกของแฟนบอลเวียดนามนะครับหลังเห็นวิธีการเล่นทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยยังสตาร์บุกโค่นเกาหลีใต้ โค้ชเกาหลีใต้ยอมรับแล้วสาเหตุเกาหลีใต้แพ้หมดรูปไม่สามารถชนะทีมชาติไทยได้คันซองฮยองยอมรับเกาหลีใต้ยังห่างชั้นกับทีมชาติไทยเหลือเกินคันซองฮยองนะครับเฮดโค้ชทีมออลสตาร์เกาหลีใต้เปิดเผยว่าสิ่งที่เรากังวลได้ก็เกิดขึ้นจริงเห็นได้ชัดว่าเรายังเตรียมตัวมาไม่ดีฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมยังห่างกันอยู่พอสมควรเราเชื่อมเกมกันไม่ดีและจังหวะสำคัญก็ไม่สามารถทำแต้มได้ทำให้เกมเอนไปทางฝั่งไทยพวกเขาเล่นได้ชัดเจนและมีสไตล์ของตัวเองคันซองฮยองนะครับเฮดโค้ชเกาหลีใต้มองว่าเพิ่งรวมตัวและมีเวลาซ้อมเพียงสามวันก่อนลงแข่งขันเป็นสาเหตุที่สำคัญที่ทำให้ทีมยังขาดความพร้อมเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทีมไม่สามารถชนะไทยได้ตอนแข่งก็คิดอยู่เหมือนกันว่าจะส่งผู้เล่นรุ่นพี่ลงไปช่วยหรือไม่แต่โอกาสแบบนี้หายากเลยตัดสินใจให้ดาวรุ่งเล่นไปจนจบแม้จะแพ้แต่พวกเขาก็ทำไม่ดีในระดับหนึ่งเกมรุกถือว่าโอเคเลยถ้าเรามีเวลาซ้อมร่วมกันมากกว่านี้ฟอร์มน่าจะออกมาดีกว่านี้นี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของคังซองฮยองนะครับเฮดโค้ชเกาหลีใต้ยอมรับแล้วว่าไม่สามารถชนะทีมไทยได้ เอฟ ไอ วี บี ยกเจ็ดสาวทีมชาติไทยเจ็ดเซียนยุคใหม่เจ็ดสาวเจ็ดเซียนยุคใหม่ทีมชาติไทยที่สมาคมสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือว่า เอฟ ไอ วี บี นะครับยกเป็นผู้เล่นไปด้วยพรสวรรค์ความทะเยอทะยานและเสน่ห์ที่ครองใจแฟนๆวอลเลย์บอลทั่วโลกนับตั้งแต่โชว์ผลงานอันยอดเยี่ยมนะครับจนครองใจแฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกจากรายการ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสอง และหลายทัวร์นาเมนต์กระทั่งนะครับกลายเป็นไวรัลบนอินเทอร์เน็ตและพูดถึงและกำลังใจให้ทุกครั้งที่ลงสนามแข่งขันสำหรับนักตบลูกยางสาวไทยรุ่นใหม่นะครับสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือว่า เอฟ ไอ วี บี ตั้งฉายาให้เจ็ดสาวนักตบไทยยุคใหม่ว่า The Magnificent ซี เซเว่น เอ็น หรือเจ็ดเซียนยุคใหม่ประกอบไปด้วยปีนุสแป้นน้อยลิเบโรกัปตันทีมทัดดาวนึกแจ้งหัตถยาบำรุงสุขพรพันธ์เกิดปราดอัชราพรคงยศชัชออนโมกศรีพิมพิชยากกรำพร้อมให้เหตุผลว่าทั้งเจ็ดสาวเป็นนักกีฬาที่เต็มไปด้วยพรสวรรค์ความทะเยอทะยานและเสน่ห์ในการเล่นและครองใจแฟนๆพวกเธอนะครับมีความคิดสร้างสรรค์ไร้ขอบเขตในสนามรวมถึงการปรับตัวได้อย่างต่อเนื่องเพื่อให้ทันการแข่งขันและทั้งหมดนะครับจะได้รับการจารึกในประวัติศาสตร์ของนักกีฬาอย่างแน่นอน ช็อตแรลลี่จังหวะนี้ทีมสาวไทยเจ๋งของจริงเคลื่อนที่อย่างเป็นระบบภายใต้โค้ชออสเกาหลียังยอมรับจังหวะดังกล่าวนะครับทีมสาวไทยแสดงเห็นถึงวิธีการเล่นภายใต้โค้ชออสที่มีเคลื่อนที่อย่างเป็นระบบก่อนที่จะเป็นนกเลี้ยงนะครับเป็นคนจ่ายบอลเร็วน้องเปียโนก็จะปิดจบสกอร์ให้กับทีมไทยได้อย่างเฉียบคมชนิดที่ว่าทีมเจ้าภาพเกาหลีใต้ยังยอมรับทางนี้นะครับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยยังสตาร์ภายใต้การทัพของโค้ชออสกิติพงศ์รัชตะเกียงไกรประเดิมนัดแรกอย่างเป็นทางการบุกโค่นเอาชนะทีมชาติเกาหลีใต้เจ้าภาพไปอย่างสุดเดือด สามต่อหนึ่ง เซตในศึกวอลเลย์บอลออลสตาร์ซูเปอร์แมตช์ สองพันยี่สิบห้า ณ ฮวางซองสปอร์ตทาวน์ประเทศเกาหลีใต้ เรามาปิดท้ายกันที่ลู่กวางซูเปิดใจผ่านสื่อจีน วินาทีเผชิญหน้าวิวกลวุฒิแบดมินตันไทยพลาดแชมป์ต่อหน้าแฟนจีน ควันหลงหลังวิวกลวุฒิวิทิสารนะครับแบดมินตันชายไทย คว่ำชนะเจ้าภาพจีน ลู่กวางซูผงาดคว้าแชมป์แบดมินตันชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน พร้อมกับจารึกชื่อแบดมินตันชายเดี่ยวไทยคนแรกในประวัติศาสตร์ที่สามารถคว้าแชมป์รายการใหญ่สุดของทวีปเอเชียได้ลู่กวางซูนะครับนักแบดมินตันชาวจีนได้เล่าเปิดใจผ่านสื่อประเทศจีนถึงวินาทีเผชิญหน้ากับวิวกลวุฒิวิทิสารแบดมินตันจากประเทศไทยผมรู้สึกว่ามีปัญหาบริเวณเอวก่อนลงแข่งขันแต่ผมก็อยากที่จะกัดฟันสู้ต่อไปในเกมนัดชิงแต่หลังจากลงไปแข่งผมรู้สึกว่ามันไม่ดีพอตอนแรกผมคิดว่าผมทนสู้กับเขาได้แต่หลังระยะที่ผ่านไปผมก็ไม่สามารถเล่นเกมบุกใส่เขาได้เลยมันเหมือนผมไม่มีทางเลือกเขาโจมตีใส่ผมอย่างหนักจนสุดท้ายทำให้ผมเครียดและต้องหยุดขอยอมแพ้ในที่สุดพร้อมกันนี้นะครับเจ้าตัวยังได้เผยผ่านก่อนเกมได้วางแผนที่เหมาะสมที่จะสู้กับวิวกลวุฒิในเกมสำคัญแน่นอนก่อนเกมการแข่งขันผมมีการเตรียมกลยุทธ์บางอย่างที่จะเอามาสู้กับเขาแต่สุดท้ายผมก็ไม่สามารถทำมันได้เพราะสภาพร่างกายไม่เต็มร้อยผมหวังว่าจะสามารถเอาชนะเขาได้ในครั้งหน้าหลังจากที่ผมกลับไปฝึกซ้อมใหม่นักตบลูกขนไก่แดนมังกรกล่าวเปิดใจให้กับสื่อในบ้านเกิด แฟนๆคิดเห็นกันอย่างไรแต่ละข่าวนะครับเชิญคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ